ใน EP ที่ 2 หลังจากที่เรานั้นได้สู้ชนะ Eye of Cthulhu ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่ก็จะต้องทำการฟาร์มในการสู้กับบอสตัวถัดไปกันต่อเลยละกันนะฮะ กับ EP ที่ 3 ของเกม Terraria Calamity Revengeance Mode นะครับผมสำหรับใครที่เพิ่งมาดูครั้งแรกนะครับ ก็อย่าลืมฝากติดตามและฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับผมเพื่อที่จะทำให้พี่นั้นมีกำลังใจในการทำ EP ต่อๆไปออกมาไวขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าใครพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปชมพร้อมๆกันเลยในคลิปนี้นะครับผม หลังจากที่เราฆ่า Eye of Cthulhu ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมพี่ก็ได้ทำการเปิดถุงของบอสและได้ตัวของ Shield of Cthulhu มานะครับ ซึ่งไอเทมชิ้นนี้นั้นก็จะทำให้เรานั้นเล่นง่ายขึ้น ไม่ว่าจะในเรื่องของการบวก Defense ที่เพิ่มขึ้นนะครับ และการกดปุ่มไปหน้า 2 ครั้งหรือถอยหลัง 2 ครั้งนั้น ก็จะทำให้ตัวละครเรานั้นสามารถ dash ไป dash มาเพื่อหลบบอสได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะ และหลังจากที่บอสตัวนี้ตายนั้น NPC บางตัวก็เริ่มเกิดขึ้นมาแล้วนะครับผมอย่างเช่นตัวของอลิสนะฮะที่สามารถขายยาในการต่อสู้ต่างๆ หรือว่าอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับเราได้นะครับ ซึ่งตัวยาเองก็มีราคาที่ค่อนข้างแพงอยู่พอสมควร แต่ว่าเรานั้นไม่จำเป็นต้องคราฟยาอีกต่อไปนะครับผมก็จะทำให้เรานั้นเล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ก็แลกกับทองที่เราต้องหามาเพิ่มเติมในการซื้อยานั่นแหละนะสำหรับตรงนี้ ใน NPC ขายยาเนี่ยก็มาให้เราซื้อแล้วนะครับ พี่ก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อตัวของยา Gravity นะครับผมเพื่อที่จะขึ้นมาหาเกาะท้องฟ้าอื่นๆที่ยังเหลืออยู่ที่ยังไม่ได้หา ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยพี่ก็จะจำเป็นที่จะต้องมาหาตัวของไอเทมอย่างปีกนะครับผมปีกที่อยู่ในกล่องของเกาะท้องฟ้านั่นเองนะครับ เพื่อที่จะทำให้เรานั้นสามารถเล่นกับบอสตัวต่อไปนั้นได้ง่ายขึ้นนะครับผม บินมาทางซ้ายพอสมควรนะฮะ ก็เริ่มเห็นเกาะแรกขึ้นมาแล้วนะครับผม แต่เหมือนว่าเกาะนี้ที่เราเจอนั้นก็จะไม่ใช่เกาะที่มีกล่องอยู่ แต่เป็นเกาะที่มีแอ่งน้ำเอาไว้ตกปลานั่นเองนะฮะ ผ่านเกาะที่มีที่ตกปลาได้ไม่นานนะครับ ตอนนี้เราก็เห็นเกาะที่2กันแล้วนะครับ มาพร้อมกับฝูงฮาร์ปี้จำนวนมากที่มันบินตามเรามาด้วยนะครับ ซึ่งรอบนี้เองเนี่ยก็เจอกล่องที่อยู่ภายในบ้านหลังนี้แล้ว พี่ก็เลยต้องรีบเดินเข้าไปในบ้านนะครับผม แล้วก็ทำการเปิดกล่องดู กล่องนี้นะครับก็เจอปีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ได้ไอเทมอย่างบอลลูนที่จะเอาไปผสมไอเทมชิ้นถัดไปของ accessory ของเราต่อหลังจากตรงนี้ด้วย หลังจากนั้นพี่ก็เลยตัดสินใจที่จะลงไปยัง biome นรกนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะแล้วก็ได้เจอพื้นที่ที่เราขุดไปแล้วนะครับผมแล้วก็ยังมีติดอยู่ แต่ลืมไปว่า pickaxe ที่เราใช้งานอยู่นั้นนะฮะมันยังไม่ดีพอในการขุดตัวของหิน obsidian ทิ้งไปนะครับพี่ต้องการที่จะทำให้เส้นทางในการลงไปยังนรกนั้นเป็นเส้นตรงนะครับผมก็เลยขึ้นกลับมา craft ตัวของ Platinum Pickaxe นะครับผมทำให้เรานั้นสามารถที่จะทำการขุดลงไปในเส้นตรงได้นะครับ พร้อมกับตัวของยา obsidian ที่กินไปแล้วก่อนหน้านี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ไปทำเส้นทางของการลงนรกต่อจากตรงนี้ต่อไปด้วยนะครับเพราะเดี๋ยวต้องลงไปที่นั่นอยู่พอสมควรเลยเพื่อที่ไปหาของเพิ่มเติม แล้วก็เผื่อว่าไปตี Wall of Flesh หลังจากนี้ด้วยนะครับ หลังจากที่ขุดไปได้ไม่นานนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงพื้นที่เขต biome นรกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อมาถึงที่นี่เนี่ย พี่ก็เริ่มใช้แพลตฟอร์มของตัวเองนั้นทำเส้นทางในการที่จะฟาร์ม monster ที่นี่ด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องหาดาบชิ้นหนึ่งนะครับผมที่จะนำไปใช้งานต่อจากนี้ด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นดาบ Blade Chas o s w o r d นะครับผม ดาบเล่มนี้เนี่ย drop จากพวก demon นะฮะ แล้วก็ Demon Guide นะครับผมทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่งมัน drop ค่อนข้างยากพอสมควรเลยทีเดียว เดินทำเส้นทางมาถึงจุดหนึ่งนะครับผมก็ได้เจอตัวของที่หลอมแร่ของนรกนะครับผมอย่างตัวของ Hellstone อันนี้นั่นเองนะครับ เราก็เอาไอเทมชิ้นนี้เนี่ยกลับไปเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการหลอมแร่และทำอาวุธและแร่ชิ้นใหม่ๆของเราด้วยสำหรับตรงนี้ หลังจากที่พยายามฟาร์มตัวของ demon ไปค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับผม แต่ดาบที่เราต้องการนั้นก็ยังไม่ยอม drop ให้เราสักทีนะครับฆ่าไปแล้วตัวแล้วตัวเล่านะครับผมฆ่าไปเป็น 20-30 ตัวก็ยังไม่ drop ให้เราเลย จนถึงตอนนี้พี่ก็เริ่มท้อพี่ก็เลยตัดสินใจที่จะมาทำอย่างอื่นละกันนะครับผมซึ่งก็จะเป็นตัวของ biome Crimson นั่นเองนะครับ ซึ่งภายใน biome Crimson เนี่ย มันจะมีบอสอีกหนึ่งตัวที่ชื่อว่า The Forager นะครับผมซึ่งบอสตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นบอสตัวใหม่ในเกมนี้นะครับผมซึ่งเราจะสามารถ summon ได้โดยหา monster ที่ชื่อว่า Perforator Cyst นะฮะจะเป็นคล้ายๆกับ monster ที่แปะอยู่บนพื้นดินนะครับผมและไม่สามารถขยับได้นะครับ เมื่อเราจัดการ monster ตัวนั้นได้เนี่ยมันก็จะ summon บอสตัวนี้ออกมาให้เราทำการต่อสู้นั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะต้องเริ่มสู้นั้นนะครับ เราก็ต้องเคลียร์พื้นที่บริเวณตรงนี้เพื่อทำ arena ให้เสร็จก่อนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มี arena เนี่ยเราก็คงจะสู้บอสอย่างยากลำบากอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดไฟให้สว่างๆนะครับ แล้วก็เปิดแสงให้เต็มที่นะครับผม แล้วก็ทำการสร้าง arena ให้เรียบร้อยด้วยหลังจากตรงนี้เนาะ เมื่อเราทำการสร้าง arena เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องตามหา monster ตัวนั้นแล้วนะครับ เพื่อที่จะทำการฆ่ามันให้เรียบร้อยและทำการ summon บอสออกมาเพื่อต่อสู้นะครับผมในการต่อสู้ครั้งแรกเนี่ยอาจจะต้องลองเชิงกันนิดหน่อยไม่รู้ว่าบอสจะเก่งมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยละกัน หลังจากที่เดินไปเดินมาอยู่สักพักหนึ่งตอนนี้มันก็ได้เกิดขึ้นมาอยู่ตรงด้านล่างเราแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ทำการลงไปเพื่อโจมตีมันให้มันตายนะครับผม ทำการรีบตีมันก่อนเลยละกันนะครับ เมื่อมันตายแล้วเนี่ยก็จะ summon บอสที่หน้าตาคล้ายๆกับสมองออกมานะครับผมก็ถึงเวลาที่เรานั้นจะต้องเริ่มต่อสู้กันแล้ว การต่อสู้กับบอสนั้นเหมือนจะไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าบอสมีท่าโจมตีที่ไม่เยอะมากแต่ก็ ตายไปก่อนหนึ่งทีละกัน ไหนๆเราก็มาลองใหม่กันอีกทีนึงนะฮะ ก็เจอตัวที่2แล้วนะครับ ก็ตีมันออกมาให้เรียบร้อย แต่เหมือนตรงนี้นั้นมันไม่ใช่ตำแหน่งที่ดีสักเท่าไหร่กับการที่เราจะต้องเดินออกไปข้างนอกนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพที่เราจะเห็นหลังจากนี้ก็ไม่ต้องคิดแล้วนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ สภาพก็แบบที่เห็นอยู่บนจอเลยนะครับ การตายครั้งที่2ทำให้เรานั้นใช้ Star Fury ในการเรียกบอสนะครับ เพื่อ save ตัวเองในการเรียกบอสตัวที่3ออกมา แล้วก็ลองสู้นะครับ รอบนี้ก็ได้เริ่มสู้อย่างจริงจังกันสักทีนะครับผม ซึ่งมันเล่นค่อนข้างง่ายมากเลยนะครับ แต่เหมือนกำลังจังหวะที่เรานั้นคิดว่ากำลังเล่นง่ายเนี่ย บอสก็ได้เริ่ม summon หนอนนะครับผมออกมานะครับ พอถึง Second Form นะครับผม ซึ่งมันก็เริ่มลำบากชีวิตขึ้นมาแล้วนะครับผม เพราะว่าเราหลบ skill บอสด้วยนะครับ หลบการชนของบอสด้วย แล้วยังต้องหลบหนอนอีกเนี่ย ลำบากชีวิตกันเลยทีเดียว มาลองใหม่ในครั้งถัดไปในขณะที่เราคิดว่ากำลังไปได้สวย และแล้วหนอนตัวที่2มันก็ออกมาอีกแล้วนะครับ หลบตัวเดียวว่าแย่แล้วรอบนี้ต้องหลบกันถึง2ตัวเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นภาพหลังจากนี้ก็ไม่ต้องคิดกันเลยนะครับ สภาพก็คงจะเป็นแบบนี้ รู้สึกว่าเริ่มจะไม่ไหวกับจำนวนหนอนที่มันมีเยอะมากจนเกินไป ผมก็เลยต้องตัดสินใจที่จะลงมาหา Blaze Crash or Sword ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผม เพราะหากว่ามีดาบเล่มนี้เนี่ย มันจะทำให้การเล่นของผมง่ายมากนะครับ คราวนี้เนี่ยเลยต้องซื้อไอเทมที่จะช่วยเพิ่มในเรื่องของการเพิ่ม luck นะครับผมทำให้เรานั้นสามารถฟาร์มและมีโอกาส drop ไอเทมได้ง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็ซื้อยาที่จะช่วยเพิ่มในเรื่องของการ spawn มอนเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับทำให้เรานั้นมีโอกาสเจอตัวของ demon ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ฟาร์มไปได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับเราก็ได้ดาบเล่มนี้มาแล้วนะครับผมไอเทมชิ้นนี้ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับว่าเวลามันฟันออกไปแล้วเนี่ยมันจะมี projectile นะครับพุ่งออกไปคล้ายๆกับตัว demon นะฮะแต่หลังจากที่ demon มันเยอะเกินไปเนี่ยก็ไม่ไหวเหมือนกันแล้วก็กลับมาเกิดที่บ้านเลย ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับมาล้างแค้นกับบอสตัวนี้แล้วนะครับผมคราวนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับดาบชิ้นใหม่และยา buff นะครับผมจำนวนมากที่จะทำให้เรานั้นเล่นกับบอสได้ง่ายขึ้น คราวนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องจัดการกับมันอย่างเต็มที่เลยนะครับ ชนะบอสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไปไปมามาเองบอสตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่นี่นานะครับผมขอแค่มีดาบเล่มนี้เนี่ยก็จะทำให้ชีวิตในการเล่นของเรานั้นได้ง่ายขึ้นเองนะครับผม หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปยังบอสตัวถัดไปเลยนะครับผมก็จะเป็นบอสที่อยู่ใน biome Crimson เช่นกันนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราฆ่าบอสตัวนี้ได้แล้วเนี่ยจะทำให้เรานั้นสามารถ craft item ที่เป็นชุดชิ้นอื่นๆได้อีกนั่นเองนะครับก็จะเป็นตัวของบอส Brain of Cthulhu นั่นเองนะครับ โดยวิธีการ summon บอสนั้นก็ค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะครับภายใต้ biome Crimson นั้นจะมีตัวของหัวใจนะครับผมที่จะเป็นหัวใจของบอสอยู่ถ้าหากว่าเราทำลายหัวใจตรงนี้ทั้ง3อันนั้นก็จะทำให้บอสนั้นโดน summon ออกมานั่นเอง บอสออกมาแล้วทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราต้องจัดการมันแล้วนะครับผมส่วนความสามารถบอสจะเป็นยังไงนะครับง่ายมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูพร้อมกันเลย คือต้องบอกตามตรงนะครับบอสตัวนี้เนี่ยสู้เพียงรอบเดียวเท่านั้นนะครับแต่เราก็ตายในตอนจบเหมือนกันนะครับแต่สุดท้ายเราก็ชนะบอสตัวนี้อยู่ดี ใน EP ที่ 3 ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับผมก็ถือว่าเป็นการดำเนินการหรือว่าการผจญภัยที่ค่อนข้างที่จะลำบากพอสมควรอยู่นิดหน่อยเหมือนกันนะครับแต่ก็จะมีช็อตที่รู้สึกว่าง่ายอยู่เช่นกันนะครับผมก็ทำให้เรานั้นก็ได้พวก NPC ใหม่ๆที่มาเพิ่มมากขึ้นนะครับเดี๋ยวใน part หน้าเนี่ยเราก็คงจะมีชุดใหม่ที่เราจะได้ใส่นะครับผมแล้วก็จะมีบอสตัวไปที่จะต้องสู้ด้วยนะครับหากใครที่มาใหม่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องของ Level5 เพื่อเป็นกำลังใจในการออกคลิปใหม่ๆด้วยนะครับยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป บ๊ายบายน้องๆทุกคน